อ่า มื้อนี้เราก็มาครับ ตกแลงแลงเฝ้ารีสอร์ทบ่มีหยังเฮ็ดครับ ออกมาหาซื้อแนวกินครับ มื้อนี้ผมก็เดินมาเห็น
เอาถาดหนึ่งครับ
ร้านข้าวมันไก่ครับผม
ยี่สิบบาท
ผมก็เออเป็นตาแซ่บแต่ว่าเอ้ยถาดจักบาทน้อเออพ่อค้าบอกซาวบาทซาวบาทยี่สิบบาทเราก็เออเอาอันหนึ่งครับเอาอันหนึ่งเอาถาดหนึ่งเอออยากชิมเบิ่งเนาะครับว่ามันสิแซ่บบ่แซ่บอ่าซื้อเสร็จผมก็ย่างต่อย่างฟ้าวเดะฟ้าวย่างเดะฟ้าวกลับมาเฝ้ารีสอร์ทก็ย่างซมไปเรื่อยเรื่อยโอ้มีมีแต่แนวกินแซ่บแซ่บครับผม
ครับ
ผู้สาวก็หลายหลายผู้สาวมีแต่ผู้ดีดีมีแต่ลูกผู้ดีทั้งนั้นเลย ผมก็โอ้แต่งตัวก็บ้านนอกกางเกงขาสั้นเสื้อแขนสั้นมานะผมก็ย่างส่องไปเรื่อยเรื่อยไปเบิ่งไปเบิ่งส่องเบิ่งร้านนั้นร้านนี้โอ้ได้หยังกินน้อโอ้คือได้ข้าวมันไก่แล้วน้อเออแหนมเป็นตากินเดะล่ะเนาะในใจคิดก็เลยโอ้แต่ว่าโอ้บ่อยากดอกพู้นนะเพราะว่าซื้อข้าวมันไก่แล้วก็เลยย่างเบิ่งของไปเรื่อยเปื่อยครับผมบ่รู้สิซื้ออิหยังก็เดินเดินไปต๊องแนวต๊องแนวต๊องแนวเออเห็นเขายืนแถวเอ้ยเขายืนเฮ็ดหยังน้อยืนอิหยังกันน้อวะยืนเข้าแถวเฮ็ดหยังกันน้อโอ้อันนี้การกุศลครับผมช่วยเหลือน้องน้องบ้านเด็กกำพร้าเนาะกับคนแก่พักคนคนชราบ้านพักคนชราอ่ารับบริจาคเพื่อสิไปถวายของให้เขาเนาะเราก็ย่างไปเรื่อยเรื่อยก็ส่องเบิ่งโอ้ก็เลยหยิบกล้องขึ้นเบิ่งโอ้คนหลายคนหลายเด้อมื้อนี้โอ้คนหลายเป็นพิเศษเดะปกติบ่มีคนเดะปกติมีคนน้อยแต่มื้อนี้คนหลายครับผมมาเด้อผู้ใดอยากย่างก็มาย่างเด้อตลาดนัดบ้านผืออุดรครับผมอำเภอบ้านผือจังหวัดอุดรโอ้พ่อใหญ่นี่ก็ดีดดีดพิณดีดแคนเนาะแนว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 เนี่ยโอ้ย่างเป็นตาได้เงินหลายเนาะผมก็ย่างไปย่างไปโอ้อันนี้ก็ขายน้ำลำไยน้ำแตงโมแก้วละซาวบาทเป็นตาแซ่บอยู่เดะแต่ว่าบ่อยากเข้าไปอันนี้ก็ซูชิครับผมอาหารญี่ปุ่นคำละห้าบาทคำละสิบบาทน่ะแหมเราก็ย่างไปเรื่อยเรื่อยอันนี้ก็เป็นอาหารอีสานครับผมผักลวกป่นแจ่วเนาะเราก็ย่างไปบ่อยากอันนี้ก็ขนมครับห่อละซาวบาทขนมไทยบ้านเรานี่ล่ะขนมปังเออซอยนี้ยังบ่ได้ย่างก็เลยย่างเข้าไปเบิ่งอันนี้ร้านขายไก่ครับผมชุดละสิบบาทก็เป็นตาแซ่บอยู่ล่ะเนาะอันนี้ก็ขายเสื้อผ้าราคาถูกครับผู้ใดมีลูกน้อยก็สิบห้าบาทหนึ่งครับกางเกงขาสั้นอันนี้ก็โทรศัพท์ผมก็ย่างมาเบิ่งโอ้เคสโทรศัพท์เนาะรับซ่อมโทรศัพท์เออก็ราคาถูกเดะล่ะห้าสิบแปดสิบบาทหนึ่งเป็นกันเองนะเปลี่ยนเคสเปลี่ยนหยังก็ได้เออบ่มีคนทางนี้เราก็เลยย่างกลับไปย่างกลับไปเรื่อยเรื่อยเออย่างเล่นไปเอ๊ะจักสิเฮ็ดหยังซื้อหยังกินดีน้อวะนะมีงบมีงบอยู่ร้อยหนึ่งวะนะซื้อไปแล้วซาวบาทเหลือแปดสิบบาทผมก็ย่างไปเรื่อยเรื่อยเนาะย่างไปย่างไปก็เลยโอ้คิดออกแล้วเฮ็ดหยังดีก็เลยก็เลยอยากอยากช่วยอยากช่วยเหลือมูลนิธิเนาะการกุศลอ่าก็เลยย่างไปย่างส่องไปเบิ่งผู้สาวไปเรื่อยเรื่อยใจก็ลอยไปเรื่อยคิดฮอดนำอั่นรีสอร์ทย้านย้านคนมาพัก ย้านลูกค้าเขาก็เลยรีบกลับมา ฟ้าวย่างว่าซั้น ฟ้าวถ่ายฟ้าวย่าง แม่ใหญ่นี่ก็ดีดพิณดีดแคน อันนี้ก็ขายปลาสดครับผม ปลานิลสด สดสดเลยเดะ สดสดเลย อ่า อันนี้ก็ย่างไปเรื่อยเรื่อย เออ ก็เลย เออ เห็นน้องน้องเขายืนเป็นตาเมื่อยเนาะ เออ ก็เลย เอ้า ช่วยน้องน้องไปครับผม ผมก็เลยจกแบงก์ซาวบาทออกมา
เนี่ยครับ
แบงก์หนึ่งก็เลย เอ้า เอ้า เอาบักหล้า เอาเก็บไว้ เอาไปช่วยเหลือบ้านพักคนชราหรือบ้าน
ไปเลยครับ
อ่า บ้านรับเลี้ยงเด็กกำพร้าเด้อพะนะ ข้อยก็ย่างออกมา เสกออกมาจากในตลาด ย่างออกมาด้านนอก เออ ย่างกลับไปรถหม้องสะพานเนาะ โอ้ รถกูอยู่ไสน้อ น้อ น้อ ก็คิดไปเรื่อยเรื่อย โอ้ คือบ่เห็นรถกูน้อ ก็ย่างไปเรื่อยเรื่อย โอ้ย คนหลายแท้น้อ ขนาดอำเภอน้อยน้อยหนึ่งคนหลายหลาย มีแต่ผู้นิสัยดีดีเดะ มีแต่ผู้ตารักตารัก เป็นตาซังซุคนเลย ย่างไปก็พู้นน่ะ โอ้ย อันนี้ก็ยายนี่ก็ขายผงขายผักราคาถูกเดะ เออ ทางนี้ก็คนบ่ค่อยมาซื้อดอก เขาย่างเข้าตลาดพู้นล่ะ ย่างมาเห็น อั่น มูลนิธิเปิดจอดรถรับบุญกฐินเนี่ย บุญกฐิน อั่น อำเภอบ้านผือเนาะ ผมก็เลยจกแบงก์ซาวบาท
ใช่ ครับ
เอาอยากทำบุญช่วยเพิ่น เอา เอาครับใส่ไว้ให้ผมแหน่ ผมมือบ่ว่างว่านะ เออ เพิ่นก็ เออร่ำร่ำรวยรวยสุขภาพแข็งแรงเด้อ
มาเส้นนั้นพี่
เพิ่นก็ว่าเออคือกันครับทุกคน
เหมือนกันครับ
เออ ขอให้ทุกคน
บ๊ายบายครับ
ร่ำร่ำรวยรวย ขอให้มีแต่ความสุขคือกันเด้อ ไปแล้วครับ บ๊ายบาย ไว้เจอกันเด้อ มานะบุญกฐินว่านะ บุญกฐินสามัคคี อ่า อำเภอบ้านผือครับผม อ่าผมก็ย่างกลับรถแล้ว
นี่นะครับก็ได้
เอ้ยได้แล้วข้าวมันไก่กลับบ้านกินข้าวมันไก่ดีกว่าแซ่บแซ่บบัดนี้
ข้าวมันไก่ยี่สิบบาทนะครับ